เปิดกิจกรรมเดินวิ่งเรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิณศาลาไม้ขาวบีชรีสอร์ทจังหวัดภูเก็ตเตรียมพร้อมเรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิครับ ที่บริเวณศาลาไม้ขาวบีชรีสอร์ทอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งเรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิ Walk and Run for Tsunami Learning 2023 โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวและประชาชนร่วมเดินวิ่งไปจากศาลาไม้ขาวบีชรีสอร์ทจนถึงจุดปลอดภัยคือที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวครับรวมระยะทาง 3.5 กิโลเมตรโดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นในทุกๆปีเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการเตรียมความพร้อมรับมือเมื่อเกิดสึนามิในพื้นที่จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกของประเทศไทยในพื้นที่ 6 จังหวัดอันดามันประกอบด้วยพังงา ระนอง ตรัง กระบี่ ภูเก็ต และสตูล
กิจกรรมที่เราจัดในวันนี้นะครับ Walk and Run for Tsunami Learning ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนอกจากที่จะสร้างความตระหนักรู้นะครับ สร้างความตื่นตัวกับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นการฝึกให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักสังเกตป้ายเส้นทางการอพยพนะครับ ว่า ในพื้นที่เสี่ยงในปัจจุบันเราก็มีการติดตั้งป้ายสัญญาณบอกเส้นทางที่จะไปยังจุดปลอดภัยไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุนะครับจะต้องมีสตินะครับคอย เดินหรือวิ่งไปตามเส้นทางที่กำหนดไปยังจุดที่ปลอดภัยนะครับซึ่งจากภัยสึนามิเนี่ยมันเป็นภัยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เรามีเวลาสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเรามีระยะเวลาในการเตรียมรับมือในการแจ้งเตือนนะครับประมาณนะครับ2 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการแจ้งเตือนนะทุกคนต้องเตรียมพร้อมนะครับในการที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับรวมทั้งคนในครอบครัวนะครับญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยไปอยู่ในจุดปลอดภัย
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะนางสาวชัดดาพรบุญพีรณัฐรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานเปิดกิจกรรมและร่วมเดินวิ่งเรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิที่อ่าวนางแลนด์มาร์คตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่โดยมีนายสหรัฐวงศ์สกุลวิวัฒน์ผู้อำนวยการกองนโยบายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายประทีปบริบูรณ์รัตน์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและนายกิติพลวุฒิวงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยส่วนราชการเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วมกันอย่างคึกคักท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาค่ะซึ่งหลังจากประธานหมุนไซเรนสัญญาณปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 800 คนค่ะได้เดินและวิ่งไปยังจุดปลอดภัยที่โรงเรียนบ้านคลองแห้งรวมระยะทาง 2 กิโลเมตรโดยผู้ที่เข้าเส้นชัย 500 คนแรกจะได้รับเข็มกลัดค่ะนอกจากนี้นะคะมีการจับสลากเพื่อมอบรางวัลพิเศษให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมและมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการกู้ชีพกู้ภัยอีกด้วยค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนตาดีกาอิสลามียะตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูล นายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง เรียนรู้เส้นทางอพยพเมื่อเกิดสึนามิ โดยนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายไพศาลขุนศรีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เยาวชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยจังหวัดสตูลได้กำหนดเส้นทางจุดเริ่มต้น จากโรงเรียนตาดีกาอิสลามียะตันหยงโป หมู่ที่ 1 เป็นเส้นทางเดินวิ่งจนถึงจุดปลอดภัย ที่โรงเรียนบ้านหาดทรายขาว รวมระยะทาง 2.5 กิโลเมตรครับ
ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวค่ะ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่เสี่ยงภัยจากคลื่นสึนามิ 6 จังหวัดอันดามัน เกิดความตระหนักรับรู้และเข้าใจถึงความเสี่ยงภัยจากคลื่นสึนามิ และมีส่วนร่วมในการเตรียมการรับมือภัยจากคลื่นสึนามิ รวมทั้งการฝึกซ้อมการอพยพในเส้นทางหนีคลื่นสึนามิจริงทำให้เกิดทักษะและความพร้อมในการรับมือภัยจากคลื่นสึนามิรวมทั้งเพื่อเป็นการทดสอบการรับรู้ป้ายสัญลักษณ์และเส้นทางหนีคลื่นสึนามิไปยังสถานที่ปลอดภัย ทดสอบเส้นทางและระยะเวลาในการอพยพค่ะ